โอเคครับสำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่รู้เจ้า seed ไปให้ใครนะครับ ก็สามารถมาให้ผมได้นะครับสิบ seed ก็ได้ครับเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมมีคูปองที่มันเหลือจำนวน หกสิบเก้า ใบ ซึ่งผมมี mission อีกประมาณสองอัน ก็คือทุกท่านเนี่ยจะได้เป็นตั๋วสุ่มสัตว์หรืออาวุธนะครับ ทั้งหมด สามสิบสาม ใบนะครับ แล้วก็รวมไปถึงเงิน สี่ร้อยห้าสิบ เค นะครับ ถ้าเกิดทำครบ สาม คูปองแล้วนะ ใครที่ส่ง seed ให้ผมแล้วเนี่ย ผมขออนุญาตนะครับ inbox หรือว่าเป็นคอมเมนต์ใต้ YouTube ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะผมจะได้เนี่ยส่งตัวคูปองกลับไปให้นะครับ ว่าคุณคือใครนะครับ อันนี้คือผมมีแค่คนเดียว เพราะว่าผมมาเล่นเนี่ยผมไม่ได้หวังว่าจะเอา seed อะไรนะ แต่ว่าผมเสียดายโค้ดเนี่ยมันเหลือตั้งเจ็ดสิบอัน แล้วท่านใดนะครับที่ยังไม่รู้ว่าจะส่งให้ใครส่งให้ผมได้เลย สิบ seed ก็ได้ ยี่สิบ seed ก็ได้ เท่าไหร่ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมส่งกลับไปให้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Novaling Channel อีกครั้งนึงครับ วันนี้เราก็อยู่กับการอัปเดต patch ใหม่นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม เดือนสี่นะครับ ก็เท่าที่เขาประกาศมาตอนต้นเดือนนะ ว่าจะมี costume เข้าใหม่ก็วันนี้เป็นอาทิตย์สุดท้ายแล้วนะ ก็ไม่เห็นจะมีหาอะไรเลย <laughs> ก็ปกตินะครับ มันก็อย่างนี้แหละเกมออนไลน์นะครับ มันก็พยายามแก้ bug เมื่อวานก็มี bug เอ่อ มีคนแฮกเข้ามาแจก AirDrop ก็กดลิงก์กันไปเยอะแยะก็โดนบังคับให้เปลี่ยนไอ้นั่นนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงอัปเดตที่เป็นอัปเดตหลักๆวันนี้เลยนะครับ เป็นจุดใหญ่ที่สุดเลยที่ทำให้ทุกคนเนี่ย ก้าวผ่าน quest หลักไปได้อย่างง่ายดายนะครับ คือแก้มอนนะครับระดับ สี่สิบเอ็ด ขึ้นเนี่ยให้อ่อนแอลงนะครับ อ่อนแอลงคือหมายความว่าคุณไม่ต้องใช้แม่นเยอะขึ้น ไม่ต้องใช้หลบเยอะอะไรขนาดนั้น คุณก็สามารถจบ quest หลักได้นะครับ แต่ว่าเรื่องความตีแรงเนี่ยมอนก็ยังตีแรงเหมือนเดิมนะ เท่าที่ผมดูนะ เนี่ยตอนนี้ผมอยู่มอนมาเลเวลห้าห้า มันก็ยังตีแรงอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เพิ่ม part นะครับ เข้ามา สาม อันใหม่นะครับ อันนี้มันจะมี part Random Artifact Part นะครับ อันนี้ผมมองว่าไม่ไม่ไม่ค่อยคุ้มว่ะ พันสองร้อย เพชร แต่ว่าใครจะลองก็ได้นะ ก็อันนี้ก็ดีนะครับ ใบตี Artifact บวกสอง แล้วก็อันนี้ซึ่งสำหรับเซิร์ฟผมอะผมมองว่ามันยังไม่ค่อยคุ้มว่ะ ไปซื้อในตลาดเอาได้ไง เนี่ยเดี๋ยวผมไปดูราคานะ เนี่ย Refinement Stone อ๋อ Artifact มันไม่มีนะ มันไม่เคยมีขายเว้ย อาจจะคุ้มก็ได้มั้ง แต่ส่วนตัวเท่าที่ผมอ่ะ ผมทำ Artifact มาไกลแล้วไง เนี่ยผมมันบวกหกบวกหกบวกห้าบวกสามแล้ว คือจริงๆผมไม่จำเป็นต้องซื้อครับ แล้วก็อีกสองอันนะครับ เป็น part อีกานะครับ ประดับอีกา ใครยังไม่บวกเจ็ดนะครับ ก็ part นี้น่าจะตอบโจทย์หลายๆคนนะ โอเค แล้วก็อันนี้นะครับ เป็นเช็คอิน เจ็ด วันอันใหม่นะครับ อันสุดท้ายแจกของเหมือนเดิมครับ ออฟอาวุธม่วงนะครับ มีเวลาจำกัดเหมือนเดิมถึงวันที่ สิบสาม ก็เช็คอินอันใหม่ก็โอเคนะ ผมว่าให้กิจกรรมสร้างมาด้วย แล้วก็คูณกิจกรรมสร้างนะครับ วันนี้ใครลง อี เอ็กซ์ พี เบิ่มเบิ่มบอกเลย เมื่อกี้ผมไปลองลงมา ตอนปกติได้ครั้ง สี่หมื่น อันนี้ไปขึ้นเป็น เจ็ดหมื่น เลยนะครับ แล้วก็ของใน shop ใหม่นะครับที่น่าสนใจนะ ผมมองว่าเป็นอันนี้นะครับ เจิดจรัส หนึ่งครั้ง แล้วก็ธรรมดาสามครั้ง สองพันสี่ร้อย เพชรสองอันนี้เลยนะ ใครไม่มีสัตว์ม่วงหรือว่าอาวุธม่วงนะครับ ผมว่าน่าลองเสี่ยงนะครับ ใครที่ทำเพชรมาเยอะนะ แล้วก็ที่น่าสนใจผมมองว่าเป็นอันนี้นะครับ เหรียญกิลสิบอันสำหรับคนที่อยากจะทำ skill guild หนึ่งร้อยห้าสิบ เค นะครับ ซึ่งดูในคลิปเก่าได้มันก็ค่อนข้างโอเคนะ แล้วก็นี้ครับ อันนี้ใครอยากทำเครื่องร่อนนะครับ ก็ลองกดเข้ามาได้เลยนะครับผม สี่ แพ็คต่อสัปดาห์ เพราะนั้นก็ได้ประมาณ สี่สิบ แพ็คต่อสัปดาห์นะครับ ก็ตก คุณไม่น่าซวยขนาดนั้นมั้งผมว่าก็น่าค้าม่วงได้อยู่อ่ะ เผื่อได้เครื่องร่อนม่วงนะ โอ้โห เติบโตสุดๆเลยเครื่องร่อนม่วงอ่ะ อันนี้ก็เหมือนกันครับ หก แพ็คต่อสัปดาห์ก็ หกสิบ กล่องนะ คิดง่ายๆเฉลี่ยไปสัก สามพัน แล้วกัน หก สามสิบแปด โอ้ก็ใกล้เคียงขึ้นเยอะนะครับ เดี๋ยวผมว่าผมอาจจะเติมแพ็คนี้นะ เพราะว่าผมอยากจะทำ skill แสนนึงให้มันจบๆไปเลย แล้วก็แพ็คนี้เนี่ย skill มันไม่ค่อยน่าสนใจ ผมอาจจะทำพวกเครื่องร่อนแทนนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นอัปเดตคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้จะส่ง seed ให้ใครนะครับ ก็ส่งให้ผมได้นะครับสำหรับ Dungeon Party ที่มันเป็นคลิปที่เป็น requirement สำหรับสตรีมเมอร์นะ เดี๋ยวผมจะทำขึ้นมา แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้รู้เจ้า seed ไว้ไหนนะครับ ส่งให้ผมได้แล้วผมจะมีโค้ดกลับไปให้คุณนะ ผมได้มา เจ็ดสิบ โค้ด แล้วจริงๆเพื่อนผมอ่ะมีไม่เยอะเว้ย ผมก็เลยว่าโอเค เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆที่ยังไม่ได้ยังไม่ได้สนับสนุนใคร แล้วก็ไม่รู้ส่ง seed ให้ใครนะ ผมก็จะแจกที่นี่นะครับ ก็ใครส่ง seed มาแล้วก็คอมเมนต์ใต้ YouTube ได้เลยนะครับ แล้วก็พอบอกชื่อตัวละครเนี่ยผมจะส่งตัว ที่มันเป็นโค้ดของสตรีมเมอร์ให้มันก็จะได้ประมาณสัตว์สุ่ม เอ้ยสัตว์หรืออาวุธสุ่ม สิบเอ็ด ครั้ง หนึ่ง กล่องนะครับ แบบเลือกได้แล้วก็เงิน หนึ่งร้อยห้าสิบ เค นะครับ ประมาณนั้น โอเค ผมฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สั้นๆนะครับผม สวัสดีครับ